จำได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเราว่ายังคง
จัดอยู่
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับที่ก็ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากรวมไปถึงงานอีเวนต์ต่างๆ ก็โดนเลื่อนไปเยอะมากๆทีเดียวเช่นเดียวคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับคอนเสิร์ต KITA Missing You โดยผู้จัดอย่างคุณเขตต์ ฐานทัพให้สัมภาษณ์พร้อมยืนยันครับว่าไม่มีการยกเลิกเพียงแต่ว่าจะเลื่อนออกไปเพื่อรอดูสถานการณ์ก่อนเท่านั้นเองครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าก็กังวลเหมือนกันสำหรับแฟนคลับที่ก็ตั้งใจจะมาชมคอนเสิร์ตแต่อยากให้เข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ
สามโทนนี่ต่างคนต่างทำงาน
หลายฝ่ายครับจริงๆการตัดสินใจเลื่อนครั้งนี้มันเนื่องจาก เรื่องของสถานการณ์โรคระบาดตอนนี้นะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนควรจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นในการใช้ชีวิตยังตอบไม่ได้เลยครับต้องเรียนตามตรงนะครับว่าตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะครับแต่พยายามหาช่วง timing ที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดนะครับคือจริงๆแล้วเตรียมไป 90% กว่าๆแล้วครับ
50%
ก็เตรียมไปพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเป็นสถานการณ์สุดวิสัยจริงๆนะครับที่ไม่สามารถเราก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าแต่ยังไงเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับเพื่อทุกคนเยอะอยู่แล้วครับมันก็ต้องทำใจเนาะของนี้มันเกิดขึ้นได้ครับผมทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับทุกอย่างเลยครับผมจริงๆแล้วสถานที่เนี่ยก็เหมือนกับ
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันนะครับคือจริงๆแล้วเขาก็มีการให้เลื่อนได้ แต่ก็มีขอบเขตระยะเวลาที่กำหนดเหมือนกันว่าถึงเมื่อไหร่อะไรเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับจริงแล้ว พี่ๆทุกท่านก็มีงานอยู่แล้วแล้วก็จริงแล้วเสียสละเวลา ตั้งใจเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะมาเจอแฟนคลับของแต่ละท่านณตอนนี้ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไปในวงกว้างครับในทุกๆวงการก็ต้องได้รับความการกระทบกระเทือนจากเรื่องนี้กันหมดนะครับก็จะบอกไม่กระทบเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
การกลับมาจัดงานในครั้งต่อไปค่ะว่าแฟนคลับจะมาดูน้อยลงไหม
ต้องเตรียมใจต้องบอกเลยครับว่าเตรียมใจงานนี้ก็มีความเตรียมใจอยู่พอสมควรขอโทษอีกครั้งที่ต้องทำให้ผิดหวังนะครับแต่ก็มันเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วก็ยังยืนยันว่าเราปรารถนาดีนะครับสำหรับทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเองตัวแฟนคลับเองครับเราทำดีสุดเพื่อทุกคน
ขอบคุณมากนะคะพี่เค